อ่าสวัสดีครับผมก็มาดูกับล้อใส่ Civic นะครับ เดิมจะเป็น Civic เอฟ B-Boy นะครับรถนะฮะ ล้อติดรถมาจะเป็นขอบ สิบหก หรือ สิบห้า นะครับ อันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด ของ Honda นะครับ นี่สวยเลยครับผมนะฮะ เน้นเป็นล้อแท้ครับผม นะครับ จะได้ อุ่นใจในการใช้งาน แล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นล้อ Honda แท้นะครับ สวยงามครับ ลงตัวครับผมนะฮะ นี่ดูเลยเลยนะครับ ทั้งหน้าและหลังลงตัวสวยงามครับ นะฮะอันนี้ก็คืออยู่ในระหว่างติดตั้งนะครับ นะฮะเดี๋ยวติดตั้งเสร็จก็จะมีการ ถ่วงล้อนะฮะถ่วงล้อก่อนติดตั้งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ การขันประแจปอนนะครับ แล้วก็เติมลมนะฮะ ก็คือจะใส่ใช้งานได้พอพอดีเลย เพราะว่ายางเราก็ใช้ยางตรงสเปคของ Civic ด้วยนะครับ เป็นอันนี้จะเป็น Civic ตัวใหม่นะฮะสองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด เป็นยางที่ถอดออกมาจาก Civic ตัวใหม่นะครับ ก็สามารถใส่กับตัวเก่าได้ นะครับ นะก็ลงตัวสวยงามดีครับ แล้วก็ไม่แข็งกระด้างเกินไปด้วย เหมือนเดิมนะครับ ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ